สวัสดีฮะสวัสดี พี่ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสครับผม กับ อีซูดากอนก็ได้เวลา วิเคราะห์งานแล้วนะครับ โล่งแล้วนะฮะอู่ ลูกค้ารับรถไปแล้ว ขอบคุณลูกค้ารถวีโก้สีเขียวด้วยนะฮะ กับงานโอเวอร์ฮอลเครื่องรับรถไปแล้วนะครับ เป็นยังไงมีปัญหาอะไรก็โทรมาถามได้เด้อ เราทำงานเราต้องมีการรับผิดชอบนะครับ แล้วก็คันนี้ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะ จอดไว้ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ แล้วกุญแจอยู่ไหนแล้วเนี่ย สวยนะครับ รถคันนี้สวยงามครับ นี่ครับเบาะเนี่ยโอ้นี่ครับ สวยงามครับ ไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าด้วยนี่ นะครับ ต่อจากรุ่นหน้าที่เป็นหน้าหนูนะครับ แปลงร่างเป็นดากอน ข้างในเหมือนกันนะครับ แปลงนี่ตัวนี้ ซื้อมาในราคา เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ เปิดฝาโปร่ง ผม วันนั้นจอดที่อยู่ในลานเนาะมันอยู่ในลานฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาจอดบ้าน เมื่อ2 วันที่แล้วผมสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดึงก้านวัดดูพ่นเลยนะ มันพ่นเลยนะ มันพ่นเลยนะครับ เนี่ยผมดึงดูหมดแล้วนะ เนี่ยท่อหายใจนี่ผมก็ถอดออก ก้านวัดนี่ผมก็ดึงออกไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาติดเครื่องให้ดูอีกครั้งนะนี่เครื่องเย็นๆเลยนะครับ เครื่องเย็นๆเลย น้ำเย็นๆเลยนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะเครื่องเย็นๆเลย ต้องเอาเซ็นเซอร์เอาเครื่องปืนยิงอุณหภูมิมายิงให้ดูมั้งว่าเครื่องมันยังเย็นอยู่เนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อ <laughs> ไหน แป๊บหนึ่งนะ นี่อ้าว เนี่ยเครื่องเย็นๆนะครับ ก็มันจะเท่ากับอุณหภูมิภายนอกนี่แหละ <coughs> ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ จอดมา 2-3 วันแล้ว เพิ่งตอนเอามาจอดแล้วตอนเช้าก็มาดูนะครับ นี่ มันอากาศมันจะเย็นๆนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทนะ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทให้ดูนะครับ <coughs> มันจะพ่นเลยแหละ นะเดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วก็เดินนะครับ คาเกียร์อยู่วะเนาะ จะเวียนหัวหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะดูเวียนหัวกันหน่อย เกลียดพักวิดีโอ อ๋อ ทำไมไขไม่ได้แล้ว ทำไมทำกับเราเยี่ยงนี้ ตาทึ่ม แต่เครื่องนิ่มนี่นะ เครื่องเสียงเพราะมากเลย แต่มันพ่นนะครับ น้ำมันเครื่องแรงดันน้ำมันเครื่องก็น้อย พ่นมาแล้ว มันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ มันก็พอใช้ได้แต่เนี่ยมันจะเริ่มพ่นเยอะ ถ้าเราดึงออกเนี่ยมันไม่มีการดูดเนาะ เดี๋ยวถ้าเราเสียบคืนอ่ะ โอ้แข็ง อันนี้เสียบคืนแล้วนะ เสียบคืนมันก็ยังพ่นอยู่นะครับ นี่ก็ติดเครื่องอยู่แป๊บเดียวเองยังไม่ทันได้ร้อนเลย มองไม่ค่อยเห็น มันพ่นเลยนะครับปกตินี่ เครื่องยังไม่ทันร้อนเนี่ย น้ำมันยังไม่ร้อนเลย อันนี้พ่นแล้ว ขนาด เสียบท่อคืนแล้วนะ ปกติรถอีซูรุ่นนี้มันจะไม่พ่นนะครับ เครื่องตัวนี้มันจะไม่พ่น เดี๋ยวต้องลองไปเทียบกับรถยกผมนะเดี๋ยวไปเทียบกับรถยกผม อันนี้คันรถยกนะ มันก็พ่นนะครับ มันก็พ่นนะครับแต่คันนี้มันวิ่ง600,000แล้ว600,000โลแล้วนะ600,000โลแล้วนะครับมันก็พ่นนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้นะถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมันก็ใช้ได้นะ อันนี้แต่คันนี้ เครื่องมันร้อนแล้วนะครับเพราะว่าผมวิ่งซื้อของอะไรมาแล้ว เนี่ย รถก็600,000โลแล้วนะครับ600,000โลแล้วแล้วยิ่งคันนี้มันเป็น ไส้ในมันเป็นเครื่อง 3,000 กว่า นะครับ มันก็พ่นอยู่แล้วนะครับคันนี้ แต่คันนู้นน่ะมันเป็นคันนู้นมันเป็นรถเดิมๆนะ เป็นรถเดิมๆ วิ่งก็เลขกิโลก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ300,000 โลนะครับ แต่พ่นแบบเนี้ย ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะเพราะว่า ตามอาการสภาพเครื่องนะครับตามอายุการใช้งานรถนะครับ ถ้าเจ้าของไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ ใช้ได้นะ แต่ทีเนี้ยแกบอกว่าบางทีมันพ่นมาเป็นน้ำมันนะถ้าพ่นเอาน้ำมันออกมาด้วยผมไม่รู้ว่าน้ำมันมันเกินหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลืมวัดน้ำมันว่ามันเกินไหม เดี๋ยวต้องดับเอาไว้สักพักหนึ่ง โอเคความร้อนก็เนี่ยยังไม่ขึ้นเลย แต่รถผมเนี่ยมันวิ่งจนร้อนมาแล้วนะครับ แล้วรถมันวิ่งเยอะแล้วมันก็พ่นเป็นเรื่องปกตินะผมก็ใช้ไปอย่างนั้นนะเครื่องมันก็สั่นหน่อยปุ๊บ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  ยังไม่มีเวลาทำนะครับแต่คันนี้มันเป็น รถเดิมๆเครื่องเดิมๆถ้า ลูกค้า ไม่อยากให้มีไอน้ำมันพ่นแบบนี้ ก็ต้องถอดเครื่องทำนะครับ มันไม่เกี่ยวกับ ไอ ตัววาล์วระบายน้ำมันแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราดึงอันนี้ออกด้วยไอ้นู่นก็พ่นเหมือนกันไอ้นี่ก็พ่นเหมือนกัน ปกติเราดึงอันนี้ออกมันจะต้องพ่นอันนู้นน้อยใช่ไหมแล้วมันจะมาออกตรงที่รูใหญ่แทน แต่อันนี้ มันพ่นออกอันนี้อันเดียวนะครับ คือมันพ่นออกเนี่ยจะออกเยอะเนี่ยแสดงว่าลิ้นวาล์วระบายมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวจะถอดดูนะครับว่าเช็ควาล์วนะครับ ตั้งวาล์วนะครับเบื้องต้น แล้วก็จะดูเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันเกินไหมนะครับ เขาบอกว่า บางทีมันก็ดันออกมาเป็นน้ำมันเลยนะตัวนั้นอ่ะ ไอ้ดันออกมาเป็นน้ำมันมันก็ออกอยู่แล้วนะครับถ้ารถเครื่องหลวมมากๆเนี่ย แป๊บน้ำมันตัวนี้มันจะเยิ้มเลยนะ แป๊บตัวนี้จะเยิ้มไหลเลยนะครับ ยิ่งเป็นเครื่องเทอร์โบถ้าเป็น 2008 นะ ถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบ 2008 นะครับ มันจะมีแป๊บอยู่ตรงนี้อีกเส้นนึงครับเป็นสายน้ำมันไหลกลับนะออกมา ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีนะ รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไอระบายพ่นนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเครื่องเคยโดนเปิดฝามาหรือยังนะเพราะว่ามองไม่ค่อยชัดอ่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเคยเปิดฝาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนมานะ เรื่องความร้อนนี่ก็คือ ผลกระทบก็คล้ายๆวีโก้นะก็ ลูกอาจจะเป็นรอยนะครับลูกแหวนอาจจะเป็นรอยนะครับ รถบางคันนะครับ 400,000 กว่าโล ยังมันก็พ่นนะแต่มันไม่ได้พ่นเยอะขนาดนี้นะครับ มันจะพ่นออกเป็นไอนะครับตอนเครื่องเย็นๆนะเครื่องร้อนๆก็พ่นไม่ได้มากนะครับ แต่อันนี้เครื่องเย็นสตาร์ทแล้วก็พอสักแป๊บหนึ่ง มันเริ่มสะสมนะมันพ่นเลย เริ่มไอออกมาไอออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ คือพวกนี้รถพวกนี้ ดูไม่ยากหรอกครับ นะฮะรถรุ่นเก่าเนี่ย มันระบบการทำงานระบบการระบายไอเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ พ่นแบบเนี้ยเราไม่ต้องไป คิดอะไรเยอะมากมายครับก็เป็นแค่ตัวเครื่องเลยในตัวเครื่องเลยนะ แต่ทีนี้ถ้าเจ้าของรับได้มันก็ยังใช้ได้นะครับ อาจจะมีเขาเรียกอะไรสารเคลือบนะอันนั้นก็คือแก้ปัญหาแบบว่าชะลอให้มันพ่นน้อยลง แต่ถ้าจะเอาให้หายจริงๆต้องเปิดฝาดูนะครับดูรอยกระบอกสูบนะฮะ ว่าปลอกสูบมันเป็นรอยไหม ถ้าเป็นรอยนะครับอาจจะเกิดมาเนื่องจากเรื่องปัญหาความร้อนนะครับ ปัญหาความร้อนนะ หลักๆเลยการสึกหรอก็ส่วนหนึ่งนะครับรถบางคัน ใช้น้ำมันเครื่องดีๆนะฮะ เปลี่ยนบ่อยนะครับ ไม่ถึงหมื่นโลเขาเปลี่ยนเลยนะฮะ พวกนั้นจะอยู่ได้นานมากเลยครับไอระบายนี่ออกนิดเดียวเอง มันยังไงก็ต้องออกนะแต่มันออกนิดเดียวอันนี้มันออกเยอะนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ๆมาใหม่ๆเลยก็ มีแบบนิดเดียวแทบจะไม่ออกนะครับต้องเครื่องร้อนจริงๆเนี่ยถึงจะออก รถเครื่องร้อนจะจัดยังไงไอระบายก็ออกอยู่แล้วครับเพราะว่า มันจะมีเรื่อง ความล้าของตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์แหวนลูกทรงลูกสูบมีการสึกหรอนะรถพวกนี้ นะรถแบบนี้นะครับ ยังไงก็มีการสึกหรอนะครับ ปลอกสูบ แหวนลูกสูบนะฮะลูกสูบอาจจะยังใช้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเคยมีปัญหาเรื่องความร้อน ลูกสูบอาจจะเป็นรอยนะครับ ไม่ต่างกับมอเตอร์ไซค์ฮะร้อนจัดลูกสูบเบรกไง เป็นรอยขูดนะครับ แล้วก็เป็นร่อง ซึ่งแหวนมันจะรีดน้ำมันไม่ได้เลย มันจะเป็นร่อง มันจะกัด มันจะขูดกันเองเป็นร่องนะครับ ก็ จะทำอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะผมต้องตรวจดูเรื่องปัญหาความร้อนด้วยนะว่ามีอะไรเปล่า เพราะว่า พอดูทรงแล้ววาล์วน้ำไม่มีนะ สตาร์ทแป๊บเดียวมันร้อนเลยนะครับ เหมือนไม่มีวาล์วน้ำ เพราะว่าเกจความร้อน หัวทิ่มไปเลย ถ้ารถไม่มีวาล์วน้ำนะครับ พวกอีซูมังกรอีซูตระกูล TFR เนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยหรือว่าดราก้อนเนี่ย ถ้าเราเอาวาล์วน้ำออกนะครับ เกจความร้อนตัวนี้ เซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ แล้วก็เกจความร้อนในรถ เกจความร้อนในรถจะ ต่ำเลยนะ วิ่งนี่หัวทิ่มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดรถเดิมๆมันก็จะขึ้นมา ถ้ามีวาล์วน้ำนะครับ การถอดวาล์วน้ำก็ ต้องดูสาเหตุด้วยว่าเขาถอดทำไมนะฮะ บางทีเครื่องร้อนเครื่องมีปัญหาเนี่ยเราหม้อน้ำก็น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วน่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของน้ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าเปิดฝามาหรือยังนะฮะบางเจ้าเปิดแบบ ยกชุดถอดมาทั้งดุ้นอย่างนี้เลยนะ ฮะ บางอู่นะครับเขาถอดมาแบบยกดุ้นเลยแล้วก็เปลี่ยนประเก็นแปะเข้าไป เราจะไม่รู้เลยนะครับว่ารถก็เคยถอดมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับ มันต้องดูข้างล่างให้ได้ เดี๋ยวต้องยกขึ้นลิฟต์ดูข้างล่างให้ได้ว่ามีเคยถอดมาไหม ถ้าไม่เคยถอดก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความร้อนแล้วนะครับ ก็ต้องทำเครื่องส่วนช่วงล่างอะไรก็เอาไว้ที่หลังนะครับ ถ้าทำแบบ safe ๆเลยเต็มที่ ก็แค่เปลี่ยนแหวนนะ กับปลอกสูบ4ปลอกนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนแค่นี้คำว่าแค่นี้มันก็หลักหมื่นนะครับ นะฮะอันนี้ต้องดูอยู่ที่เจ้าของนะครับ ผมบอกว่าใช้ได้แต่ก็คือพอใช้ได้นะครับ ตามสภาพ นะฮะ ถ้ารอให้เป็นหนักๆก็อาจจะเสียเยอะกว่านี้นะครับผม ซึ่ง ถ้าจำกัดงบประมาณนี่ มันทำได้บางอย่างครับ ผมบอกตรงๆแล้วว่าเราทำงานมา อันนี้ไม่ได้คิดเรื่องกำไรอะไรเลยนะครับ เรื่องความเป็นจริงเลย ว่าอะไรเสียหายบ้าง ส่วนค่าแรงก็ว่าไปตามเนื้อผ้านะครับ ว่าทำช่วงล่างราคาเท่าไหร่ทำเครื่องราคาเท่าไหร่ ค่าแรงนะครับ ค่าแรงมันสามารถบอกได้นะครับ ที่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดบอกกับเจ้าของรถได้เลยนะครับ แต่ค่าอะไหล่เราไม่รู้นะครับว่าจะ เสียอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คร่าวๆนะครับ รถคันนี้ Isuzu Dragon Eye นะฮะกับปัญหาไอระบายพ่นนะครับ แล้วก็เก็บงานช่วงลงช่วงล่างตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ เป็นการบำรุงรักษานะฮะแต่ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะดู ปัญหาความเสียหายก่อนว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า จำกัดงบนะจำกัดงบ คืออาจจะมีแหละ แต่ก็อยากจะจำกัดให้อยู่ในวงเท่านี้ ก็จะดูนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ดูดอากาศไม่ได้นะครับ บี้นะครับนี่ อีกหนึ่งสาเหตุของเครื่องหลวมไวนะครับ <laughs> นี่ครับ ไม่เปลี่ยนนะฮะแต่เอาผ้าเทปพัน นี่ครับ ก็ระวังให้ดีนะฮะดูแลดีนะ อย่าให้อากาศฝุ่นเข้านะครับ ปัญหาก็จะอยู่กับเทอร์โบด้วยนะ เทอร์โบเนี่ยดูดฝุ่นเข้าไปใบเทอร์โบอาจจะเสียนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวจะไปยกรถ นิสสันอเมร่าหนึ่งคันนะครับ เกียร์มีปัญหานะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ